ดีค่ะพี่น้องปองไปพ่อๆกับช่องสาวบ้านนานุ่มสุรินทร์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้พามาหาน้องสาวเนาะค่ะน้องสาวฝันดีดีพะนะข่อยก็มาเอาฝันดีก็มาเว้าสู่ฟังแนวว่าซั่นว่า
สวัสดี
ฝันดีเนาะค่ะเนาะงวดว่าคันผู้ใดถึงแน่เนาะค่ะ อันเลขปู่พญานาคปู่เฮาเนาะที่ไปเอาอยู่ที่ปู่อยากให้บวงสรวงให้
จ้ะ
82 83เพิ่นก็ให้คักๆเด้ค่ะ เป็นหยังดวงบ่มีเนาะค่ะใส่แต่อายุกับทะเบียนรถเอาค่ะมาอันฟังความฝันน้องสาวเทพารักษ์ไปพร้อมๆกันว่าสิฝันจังใดเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้าอีหลาสวัสดีแฟนช่อง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เอาบอกความฝันสู่ฟังแหน่
ความฝันอันที่ว่าเลขออกก่อนนั่นบอกเงินใดเอาความฝันฝันเมื่อคืน
อืม อืมฝันเมื่อคืนนี่
เอาฝันเมื่อคืนนี่ก่อนเมื่อคืนฝันคือจังฝันดีว่าเจ้าของสิมีโชคนี่ล่ะ
ว่าฝันดีคัก อืม
<laughs> ฝันว่าไอ้เจ้าของไปเปิดร้านเช่าพระแม่จ้าแต่ว่ามีพระหลายๆเด้ในความฝันน่ะร้านเช่าพระบัดนี้มันสิเป็นแม่น้ำยาวเลย
อืม
นั่นไปก็คล้ายๆว่าเป็นแม่น้ำโขงมันเป็นอย่างจักหม่องนี่แหละค่ะบัดที่นี่ มันก็สิมีพระธุดงค์ ที่ดุพระธุดงค์อู้ยขบวนยางยาวเลยค่ะพระไม่ใช่ขบวนพระเลยพระธุดงค์ยางผ่านมาหม่องที่ว่าหนูตั้งโต๊ะให้เช่าพระ
อืม
ยางมาบัดนี้ก็สิมีผู้เฒ่าผู้หนึงแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เป็นพระเด้เพิ่นเป็นผู้เฒ่าใส่ชุดขาว
ผู้เฒ่า ผู้หญิงผู้ชาย
หัวงอก ผู้ชาย
อืม
หัวงอก แต่ว่าเบิ่งทรงแบบ ผู้งามอยู่น่ะคนผิวดีน่ะแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าดูดี
อืมดูดี อืม
ย่างมาก็เลยถามว่าพระองค์นี้เฮ็ดจากอันไม้งิ้วแม่นบ่ผันนาว่า
อืม
หนูก็เลยว่าจ้าเฮ็ดจากไม้งิ้วเพิ่นก็จับเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นมัก บัดนี้เพิ่นก็เลย ขอหนูก็เลยเอาไปโลดหนูก็เลยว่าจังซี่บัดนี้เพิ่นว่าเอาของคนซื่อๆจังซี่นะคันเพิ่นคันหนูให้เพิ่นเพิ่นก็สิให้หนูกลับเพิ่นก็เลยย่างไปเอากรงนกแม่จ้า
อืม อืม
กรงนกแล้วมันมีนกสะท้อนแสงนกออกแสงแม่จ้าอยู่ในกรงน่ะกับลอตเตอรี่สองใบอยู่ในนั้น
นกอีหลีนกมีชีวิตนี่เด้อ
นกมีชีวิตนกอีหลี
แต่
นกขังอยู่ในกรง
อืม
นกขังอยู่ในกรงบัดที่นี่ นกมันออกแสงไหม เพิ่ออกแสงเขียวเขียวสีเขียวเด้เป็นแสงสีเขียวเป็นแสงสีเขียวคือไฟนีออนสีเขียวน่ะแสงสีเขียวพุบพับพุบพับในตัวนกแม่นในตัวนก
อืม อืม อยู่ในตัวนกน่ะอยู่ในนก อืม
บัดที่นี่อันขางนกมีลอตเตอรี่สองใบแต่ว่าบ่เห็นเบอร์แต่ว่าเห็นว่าสองใบเพิ่นยกให้บัดนี้หมอที่นั่งไทบ้านเพิ่นก็เลยตบมือให้จังซี่แหมเพิ่นว่าโอ
อืม้
ยดีดีได้ของดีเพิ่นว่าหนูได้ของดี
ห่วยสิบ่ถูกรางวัลที่หนึ่งซะติ
ว่าหนูก็บ่ฮู้เด้อหนูว่าเอ๊ะเพิ่นเพื่อมาให้หนูจะได้ในความฝันหนูก็ตื่นเด้เพราะว่าฝันช่วงเช้า
อืม อืม
ตื่นหนูก็เลยมานั่งคิดหนูก็แบบมีความสุขในหัวใจแม้จังไดบูมือคืนนี่แบบโอ้มีความสุขตื่นมาก็มีความสุขจังซี่น่ะ
อืม อืมบัดนี้อันนั้นลอตเตอรี่น่ะเห็นตัวเลขบ่นาง
ลอตเตอรี่บ่เห็นเห็นแต่ว่าสองใบเพิ่นให้มากับนกเลย
ฮู้แต่ว่าสองใบอยู่ในหันแต่บ่เห็นเลข
สองใบอยู่ในนั้น
ห่วย
อย่าแม่นว่าอีหลาไปซื้อตัวใดก็ได้สองใบมันสิออกแต่แท้จังซี่ล่ะว่าหรือจังไดเพิ่นมาซื้ออีหยัง
ว่าบ่ ติ
ก็หนูแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเพิ่นมาซื้อน่ะแต่บ่ฮู้ว่าซื้ออีหยัง
อืมแต่ว่าอั่น พูดถึงว่าเนาะ อันนั้นซื้อตัวใดก็สิถือถ้ามีโชคคือว่าล่ะนะแต่ผู้ใดอันตีความฝันแม่น
มีโศกซื้อตัวใดก็ถูก แต่ว่า
ตีให้แน่
นกเนาะนกในกรงกรงก็งามงาม
นกอยู่ในกรง กับฝันเห็นพระ
นกออกแสงฝันเห็นพระ นก
พระกระเปียดนั่น
แปดหรือเก้า ส่วนมากกับพระเป็นเก้าเด้
เอาจักแล้ว พระเปียดถึงพระเก่า
พระเก้า
อันนี้ผู้ใดตีความฝันแม่นก็ตีนี่เด้อค่ะเพราะว่า
พระ
ในความฝันมันเห็นแต่ลอตเตอรี่เนาะนาง
เห็นลอตเตอรี่เห็นแต่แผ่นลอตเตอรี่เลยสองใบ
อืม
เพิ่นมาเอาให้พะนาวาก็เอาเพราะว่า เฮาก็ให้พระเพิ่นจังซี่น่ะพี่หนูก็ให้พระเพิ่นแบบบ่ได้คิดตังค์เพิ่นมักเพิ่นขอหนูก็ให้ไปเลยเด้
อืม เออ
เพิ่นก็เลยว่าบ่เอาของเพิ่นฟรีเพิ่นว่าจังซี่
เพิ่นเลยให้คืน
เพิ่นก็เลยไปเอานกมาให้แหมก็เลยว่าเอา ก็เลยเอาเพิ่นให้ก็เลยเอาเจ้าของก็เลยเอาเด้
อืม อืม
ก็เลยว่าโอ้แบบติเขามีความสุขแล้วนกมัน แสงมันต่ำตาเลยมันแสบแม่มันแสบตา
อืมแสงมันออกแสงมันเรืองแสงปาด สแม่นสิได้สุขไงซะบ่
ยังว่า
กับอัน เลขปู่พญานาคเขานี่เนาะปู่ที่เขาไปบวงสรวง
เลขปู่พญานาคที่อันไปบวงสรวงว่าเพิ่นมาเตะขาหนูน่ะ
อืม
กำแม่นเด้ค่ะเป๊ะๆเลยเขาคักค่ะ82
เขาคัก เนาะนาง
83นี่83นี่บัดนี้มันบัดมาออกอายุหนู
เมียน
อายุ37ปีมันมาออกตัวกลับ
จำความฝันน้องสาวได้บ่ที่ว่าน้องสาวฝันเห็นสาวอันบานานุ่มสิเด่นน่ะขับรถชนอันเลือดกระเด็นออกมาเลือดเต็มตัวมันผัดไปออกเลขผู้ฝันผู้ฝันคือ
ตัว 73 เนาะ
น้องสาวเทพลักษ์เนาะค่ะฝันว่าพี่สาวนี่ถูกรถชน
ตึกรถ
พี่ก็มาซื้อแต่ทะเบียนรถกับอายุเจ้าของมันผัดไปออกอายุ
อายุมันลอย
น้องสาว 37เนาะนางโอ้ยเสียดายหลาย
มาออก 37 แม่นอายุ 37 เป๊ะๆเลยเสียดาย
วัดที่นี่ก็ฝากแฟนช่องเนาะเลขปู
บัดที่ บัด เลขปูบัดที่นี่เลขปูพากันไปขอขมาเมื่อนั้นไปขอขมาก็พอขอขมาแล้วก็หายปวดขาเลยค่ะ
ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปเนาะ
เหลือเสื้ออีหลีถ้าได้เบิ่งคลิปเหลือเสื้ออีหลีบัดที่นี่ ก็ได้จุดเลขถูกเพิ่นก็สิเป็นเลขเขาเห็นเป็นเลข 8 ชัดๆเลข8ชัดๆบัดนี้ข้างล่าง
เป็ดย่างชัด
ก็เห็นเป็น3แต่ว่าสร้างน่ะเพิ่นเห็นเป็น4
ตี
4 8 3เพิ่นส่งมาน่ะเพิ่นมาซื้อ3ตัว4 8 3เพิ่นแบบบ่ได้ซื้อ2ตัวเพิ่นเลยว่าบ่ถือ้
โอ ยแต่ว่าสาบานนะผู้ใดได้เบิ่งคลิปนั้นเนาะบอกอยู่82 83บอกเลขแค่2ตัว
แม่น82 83
ถ้าผู้ใดเบิ่งก็สิถ้ามักเลขปูเนาะแต่ว่างวดนี้วันพระวันที่6นี่บ่ว่างเนาะ
จ้ะ
อาจสิวันพระวันที่13สิพาไปเอาใหม่
ไปเอาไม้พอดีละเลขออกไกลมือเลขออก
เมนสิพาไปขอปูใหม่แต่ว่าปูว่าสิให้สู้ก็แม่นตินาง
ผู้ว่าสิให้โชคอีกอยู่ค่ะให้เรื่อยๆค่ะกะ
ในความรู้สึกคือในความฝัน
ใน คือว่าในความฝันเพิ่นก็ว่าเพิ่นมาให้โชคเพิ่นก็ให้โชคเฮ็ดดีกับเพิ่นแบบไอ้
อืม
เป็นบ่ายเพิ่นแบบเสร็จแล้วเขามีศรัทธาอยู่แล้วน่ะเพิ่นให้โชคแม่นเพิ่นให้โชคทุกวันพระ
อืม ทุกวันพระ เอาน้ำเอาผลหมากรากไม้ไปเพิ่น
แม่นจ้ะ ทุกวันพระ
เพิ่นสิให้โชคต่อเนื่องเรื่อยเรื่อย
ให้ศรัทธาเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิให้เรื่อยๆ
แม่นผู้ใดเคยเห็นพญาปวกขาวเนี่ยเนาะสีขาวงามอีหลีเด้
โอ้ปวกสีขาวค่ะงามแล้วก็
เพิ่นสิให้โชค
บ่ขึ้นมาข้างเทิงปกติอันจอมปลวกเพิ่นสิข้างเทิงแม่นบ่สิขึ้นข้างเทิง
แม่นแม่นแม่น แต่อันนี้หูหลุมลง
อันนี้เฮ็ดหลุมลงข้างล่าง
เป็นโพงลงล่าง
ลงเป็นถ้ำลงไปข้างล่างเลยค่ะ
เนาะถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนั่นเนาะที่ว่าว่าปู่ให้โชค
แม่นอันไปเบิ่งหมอธรรมเนาะหมอธรรมอันอยู่บ้านนาโพนเนี่ยแหละหมอธรรมอยู่บ้านอยู่อำเภอนาโพนน่ะ
อืม
เพิ่นแม่นเพิ่นเบิ่งแม่นเพิ่นก็เบิ่งให้นะคะว่าเป็นเมืองเก่าเป็นหม่องสมบัติเพิ่นสมบัติปู่เพิ่นนั่นล่ะอยู่นั่นเพิ่นเฝ้าอยู่นั่นแต่ว่าเพิ่นให้มาโชคเพิ่นสิให้โชคให้โชคเจ้าของบ้านให้โชคทุกคน
แต่เพิ่นบอกว่าแม่นติว่าบ่ให้อีหลาซื้อเลข
ผู้ขายไปทุกคน เพิ่นบอกว่าบ่ให้หนูซื้อเลขหนูซื้อโชคทางอื่นว่าซั่นผู้ใดซื้อกันถือกะ ทางที่แน่เด้อ
เออ มาบวงสรวงซอยกันว่าติ
มาทางที่แน่
งวดนี้ล่ะค่ะสิพาไปเอาสามตัว
ทรงแบบ ผู้งามอยู่น่ะคนผิวดีน่ะแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าดูดี
อืมดูดี อืม
ย่างมาก็เลยถามว่าพระองค์นี้เฮ็ดจากอันไม้งิ้วแม่นบ่ผันนาว่า
อืม
หนูก็เลยว่าจ้าเฮ็ดจากไม้งิ้วเพิ่นก็จับเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นมัก บัดนี้เพิ่นก็เลย ขอหนูก็เลยเอาไปโลดหนูก็เลยว่าจังซี่บัดนี้เพิ่นว่าเอาของคนซื่อๆจังซี่นะคันเพิ่นคันหนูให้เพิ่นเพิ่นก็สิให้หนูกลับเพิ่นก็เลยย่างไปเอากรงนกแม่จ้า
อืม อืม
กรงนกแล้วมันมีนกสะท้อนแสงนกออกแสงแม่จ้าอยู่ในกรงน่ะกับลอตเตอรี่2 ใบอยู่ในนั้น
นกอีหลีนกมีชีวิตนี่เด้
นกมีชีวิตนกอีหลี
แต่
นกขังอยู่ในกรง
อืม
นกขังอยู่ในกรงบัดที่นี่ นกมันออกแสงไหม เพิ่ออกแสงเขียวเขียวสีเขียวเด้เป็นแสงสีเขียวเป็นแสงสีเขียวคือไฟนี่อ่อนสีเขียวน่ะแสงสีเขียวพุบพับพุบพับในตัวนกแม่นในตัวนก
อืม อืม อยู่ในตัวนกน่ะอยู่ในนก อืม
บัดที่นี่อันขางนกมีลอตเตอรี่2 ใบแต่ว่าบ่เห็นเบอร์แต่ว่าเห็นว่า2 ใบเพิ่นยกให้บัดนี้หมอที่นั่งไทบ้านเพิ่นก็เลยตบมือให้จังซี่แหมเพิ่นว่าโอ
อืม้
ยดีดีได้ของดีเพิ่นว่าหนูได้ของดี
ห่วยสิบ่ถูกรางวัลที่หนึ่งซะติ
ว่าหนูก็บ่ฮู้เด้อหนูว่าเอ๊ะเพิ่นคือมาให้หนูจะได้ในความฝันหนูก็ตื่นเด้เพราะว่าฝันช่วงเช้า
อืม อืม
ตื่นหนูก็เลยมานั่งคิดหนูก็แบบมีความสุขในหัวใจแม่จังไดบูมือคืนนี่แบบโอ้มีความสุขตื่นมาก็มีความสุขจังซี่
อืม อืมบัดนี้อันนั้นลอตเตอรี่น่ะเห็นตัวเลขบ่นาง
ลอตเตอรี่บ่เห็นเห็นแต่ว่า2 ใบเพิ่นให้มากับนกเลย
ฮู้แต่ว่าสองใบอยู่ในหันแต่บ่เห็นเลข
2ใบอยู่ในนั้น
ห่วย
อย่าแม่นว่าอีหลาไปซื้อตัวใดก็ได้2 ใบมันสิออกแต่แท้จังซี่ล่ะว่ามีจังไดเพิ่นมาซื้ออีหยัง
ว่าบ่ ติ
ก็หนูแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเพิ่นมาซื้อน่ะแต่บ่ฮู้ว่าซื้ออีหยัง
อืมแต่ว่าอั่น พูดถึงว่าเนาะ อันนั้นซื้อตัวใดก็สิถูกถ้ามีโชคคือว่าล่ะน่ะแต่ผู้ใดอั่นตีความฝันแม่น
มีโศกซื้อตัวใดก็ถือ แต่ว่า
ตีให้แน่
นกเนาะนกในกรงกรงก็งามงาม
อืมนกอยู่ในกรง กับฝันเห็นพระ
นกออกแสงฝันเห็นพระ นก
พระกะแปดนั่น
แปดหรือเก้า สมัครเอาพระเป็นเก้าเด้
อ้าวจักแล้ว พระแปดหรือพระเก้า
พระเก้า
อันนี้ผู้ใดตีความฝันแม่นก็อั่นตีให้แน่เด้อค่ะเพราะว่า
พระ
ในความฝันมันเห็นแต่ลอตเตอรี่เนาะนาง
เห็นลอตเตอรี่เห็นแต่แผ่นลอตเตอรี่เลย2 ใบ
อืม
เพิ่นมาเอาให้พะนาวาก็เอาเพราะว่า เฮาก็ให้พระเพิ่นจังซี่น่ะพี่หนูก็ให้พระเพิ่นแบบบ่ได้คิดตังค์เพิ่นมักเพิ่นขอหนูก็ให้ไปเลยเด้
อืม เออ
เพิ่นก็เลยว่าบ่เอาของเพิ่นฟรีเพิ่นว่าจังซี่
เพิ่นเลยให้คืน
เพิ่นก็เลยไปเอานกมาให้แหมก็เลยว่าเอา ก็เลยเอาเพิ่นให้ก็เลยเอาเจ้าของก็เลยเอาเด้
อืม อืม
ก็เลยว่าโอ้แบบเป็นเขามีความสุขแล้วนกมัน แสงมันต่ำตาเลยมันแสบแม่มันแสบตา
อืมแสงมันออกแสงมันเรืองแสงปาด สแม่นสิได้สุขไงซะบ่
ยังว่า
กับอัน เลขปู่พญานาคเขานี่เนาะปู่ที่เขาไปบวงสรวง
เลขปู่พญานาคที่อันไปบวงสรวงว่าเพิ่นมาเตะขาหนูน่ะ
อืม
กำแม่นเด้ค่ะเป๊ะๆเลยเขาคักค่ะ82
เขาคัก เนาะนาง
83นี่83นี่บัดนี้มันบัดมาออกอายุหนู
แม่น
อายุ37 ปีมันมาออกตัวกลับ
จำความฝันน้องสาวได้บ่ที่ว่าน้องสาวฝันเห็นสาวอันบานานุ่มสิเด่นน่ะขับรถชนอันเลือดกระเด็นออกมาเลือดเต็มตัวมันผัดไปออกเลขผู้ฝันผู้ฝันนั่นคือ
ตัว 73 หนู
น้องสาวเทพลักษ์เนาะค่ะฝันว่าพี่สาวนี่ถูกรถชน
ค่ะ ตึกรถ
พี่ก็มาซื้อแต่ทะเบียนรถกับอายุเจ้าของมันผัดไปออกอายุ
อายุมันลอย
น้องสาว 37เนาะนางโอ้ยเสียดายหลาย
มาออก 37 แม่นอายุ 37 เป๊ะๆเลยเสียดาย
วัดที่นี่ก็ฝากแฟนช่องเนาะเลขปู
มาที่ เด็กปูมาที่นี่เด็กปูพากันไปขอขมาเมื่อนั้นไปขอขมาก็พอขอขมาแล้วก็หายปวดขาเลยค่ะ
แต่ผู้ใดได้เบิ่งคลิปเนาะ
เหลือเสื้ออีหลีถ้าได้เบิ่งคลิปเหลือเสื้ออีหลีบัดที่นี่ ก็ได้จุดเลขถูก
อืม
เพิ่นก็สิเป็นเลขเขาเห็นเป็นเลข 8 ชัดๆเลข8ชัดๆบัดนี้ข้างล่าง
เป็ดย่างชัด
ก็เห็นเป็น3แต่ว่าสร้างน่ะเพิ่นเห็นเป็น
เตี๋ย
4 4 8 3เพิ่นส่งมาน่ะเพิ่นมาซื้อ3ตัว4
อืม
8 3เพิ่นแบบบ่ได้ซื้อ2ตัวเพิ่นเลยว่าบ่ถือ้
โอ ยแต่ว่าสาบานนะผู้ใดได้เบิ่งคลิปนั้นเนาะบอกอยู่82 83บอกเลขแค่สองตัว
แม่น82 83
ถ้าผู้ใดเบิ่งก็สิถ้ามักเลขปูเนาะแต่ว่างวดนี้วันพระวันที่6นี่บ่ว่างเนาะ
จ้า
อาจสิวันพระวันที่13สิพาไปเอาใหม่
ไปเอาไม้พอดีละเลขออกไกลมือเลขออก
แม่นสิพาไปขอปู่ใหม่แต่ว่าปู่ว่าสิให้สู้ก็แม่นตินาง
ผู้ว่าสิให้โชคอีกอยู่ค่ะให้เรื่อยๆค่ะกะ
ในความรู้สึกคือในความฝัน
ใน คือว่าในความฝันเพิ่นก็ว่าเพิ่นมาให้โชคเพิ่นกะให้โชคเฮ็ดดีกับเพิ่นแบบไอ้
อืม
เป็นบ่ายเพิ่นแบบเสร็จแล้วเขามีศรัทธาอยู่แล้วน่ะเพิ่นให้โชคแม่นเพิ่นให้โชคทุกวันพระ
อืม ทุกวันพระ เอาน้ำเอาผลหมากรากไม้ไปเพิ่น
แม่นจ้ะ ทุกวันพระ
เพิ่นสิให้โชคต่อเนื่องเรื่อยเรื่อย
ให้ศรัทธาเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิให้เรื่อยๆ
แม่นผู้ใดเคยเห็นพญาปวกขาวนี่เนาะสีขาวงามอีหลีเด้
โอ้ปวกสีขาวค่ะงามแล้วก็
เพิ่นสิให้โชค
บ่ขึ้นมาข้างเทิงปกติอันจอมปลวกเพิ่นสิข้างเทิงแม่นบ่สิขึ้นข้างเทิง
แม่นแม่นแม่น แต่อันนี้หูหลุมลง
อันนี้เฮ็ดหลุมลงข้างล่าง
เป็นโพงลงล่าง
ลงเป็นถ้ำลงไปข้างล่างเลยค่ะ
เนาะถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนั่นเนาะที่ว่าว่าปู่ให้โชค
แม่นอันไปเบิ่งหมอธรรมเนาะหมอธรรมอันอยู่บ้านนาโพเนี่ยแหละหมอธรรมอยู่บ้านอยู่อำเภอนาโพน่ะ
อืม
เพิ่นแม่นเพิ่นเบิ่งแม่นเพิ่นก็เบิ่งให้นะคะว่าเป็นเมืองเก่าเป็นหม่องสมบัติเพิ่นสมบัติปู่เพิ่นนั่นแหละอยู่นั่นเพิ่นเฝ้าอยู่นั่นแต่ว่าเพิ่นให้มาโชคเพิ่นสิให้โชคให้โชคเจ้าของบ้านให้โชคทุกคน
แต่เพิ่นบอกว่าแม่นติว่าบ่ให้อีหลาซื้อเลข
ทั่วผายไปทุกคน เพิ่นบอกว่าบ่ให้หนูซื้อเลขหนูซื้อโชคทางอื่นว่าซั่นผู้ใดซื้อกันถือกะ ทางที่แน่เด้อ
เออ มาบวงสรวงซอยกันว่าติ
มาตั้งทีแน่
งวดนี้ล่ะค่ะสิพาไปเอาสามตัวตรงๆ
งวดนี้สิไปเอาอยู่
เพราะว่า
จ้า
คันปู่ว่าให้เนาะ
มื้อนี้ก็ว่าสิช่วงบ่ายก็ว่าสิไปเอาน้ำใส่ให้เพิ่นอีกอยู่
ลูกหลาน เอาน้ำไปไว้เพิ่นแม่ในอ่างนะ
ไปเบิ่ง
ก็ถ่ายเบิ่งให้อันแฟนคลับ FC เบิ่งเอฟ
ว่าสิซื้อต้นดอกไม้ไปตั้งไว้ให้เพิ่นเพราะเป็นพุ่มเป็นหยังก่อน
แม่น มันฮ้อนโพดเนาะ
มันร้อน
แต่ว่า ในความฝันนั่นปลื้มปิติก็ดีแล้ว
ปลื้มปิติแล้ว
ซื้อตัวใดก็สิถูก
เราก็คิดว่าโอ้ปู่เรามาอยู่งวดแรกเราก็ให้แล้วมันก็เลยรู้สึกว่า โอ้
ให้คักอีหลีเนาะเลขธูปอ่ะ8283น่ะเลขอ่ะ
ก็เลยว่าโอ้มันสุดยอดตัวนี้สันดอก แม่นอยู่ตัวนี้สันนะ
นั่นล่ะ
<laughs> เพราะว่ากับแก่เขาเข้าไปจำได้ปะกับแก่ทัก
ผู้ใด ห้องเนาะ
ก็จะออกออกออกอะแม่ <laughs>
พอแต่ย่างเข้าไปกับแก้วห้องลัดเลยกับแปลกเอียยังแปลกใจอยู่เด้แต่เอียบ่ปากบัดที่นี่กะ
ออกเยอะแต่กับแก่ กับแก่ห้องละ
ล้อเนาะผู้ใดสิล้อเลขปู่หมองเฮาสิไปนี่ก็ล้อเลขวันพระ
ค่ะ ได้หลวงปู่
กะนาพระนี่บ่ว่างสิไปบวชทั้งสองกับน้องสาวสิไปบวชอยู่วัดนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปด
จ้า เป็นพระ13บ่มัน13วันพระแม่นบ่
3คืน เมน วันพระที่13เพิ่นให้ไปเอาทุกวันพระมานาง
จ้า
วันพระที่ 13กะสิพาน้องไป
วันพระ วันอื่นบ่ได้อะเป็นวันพระเพราะว่าเพิ่นให้แค่วันพระ เพิ่นบอกว่าจะให้แค่วันพระ
สิพาน้องไปบวงสรวงไหว้แล้วก็ขอโศกขอลาแบบแฟนช่อง FC ใหม่เนาะ
จ้า
จ้าก็รอติดตามเด้อค่ะเด้ออันสุดท้ายนี่ก็เอาให้น้องสาวเทพรักษ์ให้พร
ติดตามตัวเลขจากปู่ ค่ะร่ำร่ำรวยรวยให้